เก่งรอกันตามองไม่ทัน เก่งอย่ารำเร็วอะ
เสียงมันแล้ว พลอยปรับกล้องให้ต่ำหน่อยค่ะลูก ชินุพงศ์1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ขณะนี้ที่เปิดกล้องให้ครูดู15นะ15คนเท่านั้นเองนะลูกนะลูกสามารถเปิดได้พร้อมกันนะเพราะครูดูอยู่นะคะ ดีมากใครอยากจะทำพลางเปิดเพลงฟังพลางสิทธิส่วนบุคคลได้เลยลูกนะแต่อย่าให้เสียงเพลงออกมานอกจอทำลายสมาธิเพื่อน จะ
ต้องทำกี่ดอกอะคะ
โชว์ให้ดูหนึ่งดอกก่อนก็ได้ลูกก็แก้วทำไมของหนูเป็นสีม่วงอะลูกสีขาวไม่มี
หนู หนูหาสีขาวไม่ได้อะค่ะ
โอเคแต่เวลาทำให้แม่จริงๆเอาทิชชู่แทนก็ได้ลูกให้เป็นสีขาวนะ
ทิชชู่หนูทำแล้วมันขาด
ทิชชู่หนูทำแล้วมันขาด แล้วก็บอกแม่ว่าแทนดอกมะลิแล้วกันถ้างั้นนะ
ค่ะ
อาจารย์ครับถ้าเกิดไม่มีลวดหาอะไรอย่างอื่นแทน
ครู
ได้ครับ
ได้ไหม
ครูคะ
ค่ะ ครูขาว่าไงคะ สุทธิกมลออกเพื่อเข้าใหม่เหรอลูก
ค่ะ อัน
ว่า อันว่าอะไรว่ามันได้เลย
เสร็จแล้วครับ
ครับ
แล้วครับ เปิดกล้องให้ดูนะครับ อาจารย์เสร็จแล้วครับเนี่ย
ใครอะชื่ออะไรบอกชื่อได้ศิวกรใช่ไหม
สุทธิกมล
สุทธิ
สุทธิกมลครับ
โอเคโอเคใส่ใบด้วยลูกพันสุทธิกมลสวยมากลูก ใส่ใบพันก้านอะไรให้เรียบร้อยด้วยลูกนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวสุทธิกมลอย่าเพิ่งเอาลง
ไม่มีดอกเดียวครับไม่ได้ซื้อมาครับอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บเดียวสุทธิกมลแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งลงสุทธิกมลไปไหนแล้ว ครูกำลัง
เนี่ยครับอาจารย์
จะปักหมุดให้เพื่อนดูดูโชว์เก่งมากนะคะแล้วเดี๋ยวลูก ไปปรับแต่งติดใบใส่ก้านอะไรให้เรียบร้อยนะลูกนะ แล้วก็
ครับ
เดี๋ยวครูค่อยคุยอีกทีหนึ่งไม่อยากรบกวนสมาธิว่าคาบหน้ายังไงนะ เอาตรงนี้ก่อน
อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ไปลงในโน้ตด้วยค่ะ
ได้ครับอาจารย์ได้ครับได้ครับ
ไปลงทุกคนต้องลงในโน้ตนะลูกนะถึงทำตรงนี้เพื่อกันว่าครูเช็คพลาด
อ๋อถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้วเอาไปลงในโน้ตก็คือผ่านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็คาบหน้าลูกคาบหน้าคะแนนอีกส่วนหนึ่งนะคะคือคะแนนที่เอาไปให้แม่ นะคะเอาไปให้แม่อันนั้นจะถือว่าบูรณาการความกตัญญูกตเวทีเป็นมงคลกับตัวเองลูกจะสื่อเป็นหลักฐานออกแบบ จะออกแบบเป็นภาพเป็นคลิปเป็นอะไรแล้วแต่ลูกเลยแต่ให้สื่อว่าลูกได้ให้แม่แล้วนะคะ นะคาบหน้านะโชว์เป็นรายบุคคลเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่โชว์การสาธิตนะโชว์หลักฐานการให้แม่นะ ใครจะให้ผู้ปกครองคนอื่นแทนแม่ก็ได้
ครูคะถ้าเสร็จดอกนึงแล้วทำไงต่อ
ค่ะ เสร็จโชว์ก่อนนะลูกโชว์ก่อนที่จะไปโพสต์ที่โน้ตโชว์ก่อน เดี๋ยวแป๊บเดียว ปุญญิสาแป๊บเดียวครูขอปักหมุดก่อนลูก ปุญญิสาโอเคเก่งมากไปพันไอ้เรียบร้อยแล้วก็พันก้านอะไรด้วยนะไปใส่ใบด้วยค่ะเก่งมากค่ะยิ้มแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย เนาะ
ครูคะ
<laughs> ค่ะ
ครูคะหนูก็เสร็จแล้ว
แล้วต้องทำเท่าไหร่อะคะ
ทำแล้วแต่หนูหนูจะให้แม่กี่ดอกอะใจของหนูอะคิดเองนี่ของใครที่บอกว่าครูขาเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะปักหมุดให้เพื่อนดู
ครู ของกอแก้วค่ะ
ใครเอ้ย กอแก้วของกอแก้วสีม่วงอ่ะก็โอเคนะถ้าลูกพอปรับได้เป็นสีขาวก็ปรับนะลูกนะเพราะถ้าพอหาทางได้มีใครอีกไหมจะให้ครูดู ไป
หนูค่ะ
หนูค่ะเดี๋ยวนะดูทีละคน เวลาดูจอเล็กมันจะดูยากอ่ะโชว์หน่อย ดูค่ะสุปริยา โอเคนะทีนี้เหลือแต่จะเข้าช่อเหลือทำกี่ดอกแล้วก็คาบหน้าโชว์การให้แม่ด้วย นะครูบอกแล้วว่าต้องสามารถทำได้ด้วยตัวเองหนึ่งดอก ส่วนที่เหลือส่วนว่าดูมันไม่สวยจะให้ผู้อื่นช่วยบ้างอะไรนั้นก็สิทธิ์ของหนูแต่ที่สอบเป็นรายบุคคลนี่หนึ่งดอกต้องโชว์ให้ครูดูก่อนนะคะทีนี้พอคาบหน้าเป็นการโชว์หลักฐานว่าให้แม่อย่างไรให้เป็นภาพให้เป็นคลิป หรืออะไรโชว์มาที่ครูแต่บางคนก็เก่งนะใช้โปรแกรมจับหน้าจอได้ อย่างเช่นของหนูตอนขา
ครูคะของหนูเสร็จแล้ว
ของหน
เสร็จแล้ว
ูเดี๋ยวแป๊บเดียวให้ครูปักหมุดก่อน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะหนูจะเอาแบบ3 ดอก4 ดอก ครูติงนิดหนึ่งลูก
ของหนูมันอันเล็กอ่ะ
เดี๋ยว เพลินชมพูครูติงนิดหนึ่งหนูพยายามทำดอกให้อยู่ในระนาบเดียวกันอย่าไล่ลงล่างนะ ของใครอีกว่ามา
ผมครับ
ผมครับผมคือใคร
พิษณุพงศ์ครับ
ผมคือชิดนุพงษ์ใช่ไหม โอเคเป็นผู้ชายแต่ทำได้เก่งนะใส่ใบใส่ก้านอะไรเรียบร้อยชิดนุพงษ์เก่งมาก
อาจารย์ครับของผม
ของหนูค่ะ
ของผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีละคนของผมคือใครเอ่ยชื่อด้วย
ธนกิจครับ
ธนกิจธนกิจ ธนกฤษ
ได้ไหม
ธนกฤษ เหมือน
ได้ไหมครับ
ดอกตูมเอาได้ใส่ใบอะไรให้เรียบร้อยนะลูกนะ
ครับ
ครับใบนี้ลูกจะเอาใบจริงใบปลอมเลยได้หมดเลยอันนี้ของใครนี่กำลังทำท่าจะเสร็จอยู่ วรการเหรอ วรการไหนครูดูทีโอ้สวยมาก
ครับ
เก่งมากเก่งมากนะใส่ใบได้เรียบร้อยนะครับลูก ห้องนี้น่ารักจังเลยนะเดี๋ยวปีหน้าขึ้นม.6 ก็เป็นแบบนี้นะอย่าดื้อนะ
อาจารย์ครับ
ครับ แต่ลูกไม่ได้เรียนกัน
นัทพลได้ไหมครับเสร็จแล้ว
ของผม
ผมดอกเล็กเนี่ยมันสั้นนะกระดาษหมดแล้ว
ณัฐพลแป๊บเดียวลูกโอเคได้ก็ถือว่าเป็นดอกเล็กนะณัฐพลนะ และทีนี้ไปทำเพิ่มเติมเพื่อให้แม่นะลูกนะต่อจากนี้ แต่อย่าลืมไปเขียนไปพิมพ์ใส่ในโน้ต
อาจารย์ผมยังได้แค่นี้อยู่เลยอ่ะ
ไม่รู้รับผิดชอบนั่นเพื่อนทำหมดไปไม่รู้กี่คนแล้ว
ผมไปตัดไอ้นี่อยู่นี่ตัดลวดอยู่นี่
ครูคะอันนี้ได้ไหมคะ
ครูครับของใครอ่ะพลอยเหรอ
ของหนูค่ะ
พลอยเดี๋ยวแป๊บเดียว โอเค โอเคได้ค่ะพลอย
ครูคะอันนี้ได้ไหมคะ
ครูคะอันนี้เอ่ยชื่อด้วยค่ะ เพราะภาพมันขึ้น
กันวราพรค่ะ
กันวราพรแป๊บเดียว ไปพิมพ์ที่โน้ตแล้วอย่าเพิ่งออกนะ ได้กันวราพรแต่ของหนูอ่ะเหมือนกับบิดกีบไหมอ่ะ หนูไม่ได้บิดอ่ะ
บิดบิดค่ะ
บิดเหรอ
บิดค่ะ
อ่าบิดก็บิดอ่ะทีนี้พันก้านเลยให้เรียบร้อยนะ
หนูบิดแล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครูคะเป็น
ของศิรัตน์คะ
ซีโรรัต ซีโรรัตเดี๋ยวครูปักหมุดดูก่อน โอเค ไปพิมพ์ลงในโน้ตด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนะคะ พิมพ์ในโน้ตแล้วยังอยู่ในนี้นะคะเพราะเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยต้องตกลงกันก่อน
ครูขาเปมิกาค่ะ
เปมิกาค่ะ เปมิกาค่ะ โอเคไปพิมพ์ลงในโน้ตเลย ศิวกรเสร็จยังครับ ศิวกรบิดสวยแล้วนี่เหลือแต่เข้าดอกแล้ว
ยังเลย
ไมมูนา ไมมูนาโชว์บ้างยังลูกไมมูนาจำได้ทำสวยอยู่ โอเค พลอย ศิวกร
อาจารย์
ครับ
แบบนี้พอได้ไหมอาจารย์เห็นไหม
เอาเก่งมาก
อาจารย์ชมผมหน่อยนะผมพยายามเลยนี่
ใช่ก็ชมแล้วเนี่ยชมแล้ว
สวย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 
ภาวริน
ไม่ต้องยุ่งกลับไปคุยกับเด็กไป
ภาวรินก็หนูปรับกล้องให้ครูเห็นหน้าหนูหน่อยลูกปรับกล้องให้เห็นตัวเองหน่อย
คุณเด็กอนุบาลคุณ
เพลินชมพูอ่ะ เพลินเมื่อกี้ใช่ไหมเพลินชมพูอ่ะ
ค่ะเมื่อกี้หนูก็ให้ครูดูแล้วค่ะที่บอกว่า
โอเค โอเคโอเคครูจำได้แล้วปุญญิสา
ไม่อยู่ในระนาบ
ปุญญิสาโชว์หน้าครูหน่อยลูก ปุญญิสา อ๋อของหนูโอเค
ลงไปแล้วค่ะ
อย่าลืมไปลงในโน้ตนะลูกนะ ตอนนี้ครูกำลังทวนชื่ออยู่
ลงแล้วค่ะ
ภาวรินโอเค ห้องนี้เก่งมากเลยขึ้นทีเดียวผึบเลย ไมมูนาแล้ว มาโนดอ่ะ มาโนดวันนี้เข้าหรือเปล่า ตอนนี้ครูยังไม่เห็นมาโนดอยู่นะ มาโนดอยู่ห้อง
เดี๋ยวไปตามให้ครับเดี๋ยวไปตามให้
ครับ ตามด่วนเลยนะลูกนะเพราะรู้สึก
เดี๋ยวตามให้ครับแป๊บหนึ่งครับ
ขาดอยู่คนเดียว บอกว่ารีบมาสอบเลยขาดอยู่คนเดียว ข้างหน้าจะได้ทำอย่างอื่นคาบหน้าเต็มตัวเลยนะลูกนะ เข้ามาถึงครูให้เวลาก่อน10 นาทีเหมือนวันนี้ แล้วพวกหนูก็ไมมูนาเดี๋ยวแป๊บเดียวลูก ไมมูนา โชว์หน่อย <laughs> ครูนั่งอ่านข้างหลังของไมมูนา <laughs> ฉากของหนูน่ากลัวจัง <laughs> อ่ะในดูโอเคเดี๋ยวไปลืมไปโพสต์ในโน้ตนะคะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ของศิวกร
ศิวกรครับ
อย่าทำเยอะกันตา ทำสวยกันเลย
เก่งมากสวยมากไปโพสต์ในโน้ตด้วยนะคะ
ครับผม
ทีนี้การทำคลิปนะลูกนะแต่คาบหน้าสำหรับแม่ตรงนั้นน่ะ หนูให้สื่อให้ครูรู้ว่าหนูให้แม่จริงๆแม่ตอบรับยังไงและที่หนูให้หน้าตาอยู่ยังไง ซูมดอกมะลิด้วยนะคะเป็นช่อมีดอกตูมหรือว่ามีการ์ดด้วย หรือว่าจะพูดกับบอกกับแม่หรือวิธีการให้แอบทำให้แม่เซอร์ไพรส์และสื่อสัญญาณให้ครูได้หมดเลยแล้วแต่จะโชว์กันในอาทิตย์หน้า นะชนวีนะ เข้าใจไหมคะ
ครับ
ครับ
เข้าใจครับ
<laughs> นะแล้วใครจะให้ผู้ปกครองแทนยังไงก็ได้นะให้จะให้
พูดมากว่ะโอ้พูดมาก
เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แม่และลูกเอาเป็นตัวแทนแม่ก็ได้แล้วแต่หมดเลยนะคะ
อาจารย์ครับคือแบบว่าวันแม่นี่ไม่ให้แม่ได้ไหมไปให้แบบ
ครับ
ลูกสาวแม่ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
<laughs> ชนวีเอ้ยโล ใครอาสาไปตามมาโนด มาโนดมายังอะ
ตาม
มาโนด
ตามแล้วนะครูแป๊บนึง
มาโนดมาโนด
ผมไปตามมาแล้วนะกี้
มาโนด
เดี๋ยวผมโทรตามให้อาจารย์แป๊บนึง
ทั้งหมด ขาด1 2 3ตรงนี้เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เลขที่สุดท้ายคือ18นะลูกนะ หนูจำเลขที่ของตัวเองกันได้ด้วยนะคะ อาทิตย์หน้า2 9 16 สค23 สค30อ้าวทีนี้นักเรียนฟังนะลูกนะ ต่อไปหนูจะเหลืองานชิ้นเดียวแล้วนะต่อจากวันที่9นะต่อจากวันที่9ก็16 23 30 สค 3อาทิตย์นั้นหนูจะทำงานชิ้นเดียว แต่งานชิ้นนี้อย่าทิ้งนะลูกนะ หลังจากให้แม่แล้วเดี๋ยวครูจะมาให้บูรณาการกับงานชิ้นต่อไป
อาจารย์ครับเดี๋ยวมันเหี่ยวอะครับอาจารย์
งานชิ้นต่อไปฟังนะลูกนะจะง่ายกว่าทำดอก มะลิเยอะมากคือทำดอกกุหลาบ เดี๋ยวครูจะโยนคลิป2คลิป3คลิปให้หนูดูนะ งานทำดอกกุหลาบ ไม่มีการวันนี้ยังไม่ให้ดูนะวันนี้คุยก่อน งานทำดอกกุหลาบเนี่ย จะแค่ ม้วนกลีบไปทางด้านหลังแค่เอากลีบมาเข้าดอก แค่จินตนาการให้เหมือนดอกกุหลาบดอกกุหลาบมันมีหลายแบบ แบบที่กลีบม้วนหรือกลีบบานเฉยๆหรือ มีหยักมีหยิกอะไรเล็กน้อยง่ายกลีบดอกกุหลาบเพียงแต่ว่าดอกกุหลาบอะลูกลองเข้าไปดูใน Google มันจะสับหว่างอย่างไร เข้าสองกลีบก่อนแล้วตอนหลังค่อยเข้าสับหว่างหรือจะเอากลีบตามๆกันเลยแล้วแต่ทีนี้กฎเกณฑ์ของการเข้าดอกกุหลาบจะง่ายกว่ามะลิมากซึ่งแล้วก็ไม่ต้องมีบิดมีอะไรแต่กรรมวิธียังพันก้านยังเข้าดอกเหมือนเดิมทีนี้ทำไมครูถึงไม่ให้ทิ้งเพราะว่า ตรง อาทิตย์ที่30 สค 30 สิงหาคมครูจะเริ่มให้หนูจับรวมดอกกุหลาบกับดอกอื่น หนูอาจจะทำดอกอื่นเชิงประยุกต์หรือหนูจะเอาดอกมะลิของหนูอันเดิมแล้วก็เติมด้วยสิ่งอื่นๆ ทีนี้ดอกกุหลาบเอาไงดีให้ใครดี ดอกกุหลาบ
ให้แฟน
ตามใจทีนี้ดอกกุหลาบตามใจให้ใคร จะสื่อให้ครูรู้หน่อยก็ได้สื่อแบบมีเขาเรียกมีมุกมีอะไรหมดได้ไม่สื่อก็ได้นะทีนี้พอต้นกันยาทีนี้แหละครูจะให้โชว์งาน ของดอกกุหลาบชิ้นสุดท้าย แล้วก็นำเสนองานเป็นรายบุคคล พร้อมกับทำให้ดูอาจจะไม่นำเสนอก็ได้พอต้นกันยาครูอาจจะให้ทำดอกกุหลาบ ทำดอกกุหลาบเป็นรายบุคคลเหมือนอันนี้แต่มันง่ายดอกกุหลาบอะนะครูเอาดอกมะลิขึ้นก่อนเพราะว่าดอกมะลิมันจะมีการบิดมันจะยากกว่านิดนึงแต่ถ้าดอกกุหลาบจะง่าย หนูจะม้วนกลีบก็ได้จะไม่ม้วนก็ได้จะดึงหน่อยก็ได้จะไม่ดึงก็ได้หนูจะใช้กระดาษย่น ใช้กระดาษธรรมดาใช้กระดาษรีไซเคิลใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ลูกเคยเห็นไหมเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาทำดอกกุหลาบอะ กระดาษหนังสือพิมพ์แบบหนังสือจีนหรือหนังสือพิมพ์ฝรั่งหรือหนังสือพิมพ์ไทยอะไรก็ได้ก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง แล้วเขาก็เอากระดาษสีน้ำตาลมาห่อ มี ใส่ดอกไม้ฝอยๆประกอบอะไรได้หมดเลย อันนี้ ครูสอนไว้เผื่อ เก็บไว้นะลูกนะ เผื่อสถานการณ์ดีขึ้นเผื่อเทอมหน้าหนูได้ไปโรงเรียน หนูอยู่ม.6 อาจจะไว้ให้เพื่อนตอนปัจฉิม หรือว่าอาจจะแบบน้องให้มาเราจะทำให้น้องตอบอะไรแบบนี้เก็บไว้นะใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้าได้ นะเพราะฉะนั้นจินตนาการเดี๋ยวพอหลังจากนี้เข้าไปเสิร์ชใน Google เลย แล้วก็พิมพ์คำว่าดอกกุหลาบดอกกุหลาบกุหลาบรีไซเคิลกุหลาบทำด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์กุหลาบอะไรได้หมดเลย นะลูกนะ นี่ครูลำดับความให้ฟังใหม่นะ หนูจะเริ่มมองเกรดออกแล้วล่ะถ้าใครไม่ขาดไม่อะไรนะงานครบ งานของครูเป็นชิ้นเป็นอัน3ชิ้นเท่านั้นเองแต่ทุกคนต้องทำตามกติกาที่วางไว้ นี่ครูพลอตไว้แล้ว16 9นี้ครูไม่คิดนะเพราะ9นี้หนูจะต้องนำเสนอคลิป ที่ให้หลักฐานให้แม่เรื่องดอกมะลิ ทีนี้อย่าทิ้งเพราะหนูอยู่กับแม่และแม่ก็ไม่เอาไปไหนหนูก็ขอแม่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะมะลินี้เผื่อวันหน้าวันหลังหนูยังมาประกอบกับดอกกุหลาบได้หรือมาดัดแปลงได้16 สิงหาคมอันนี้ครูให้เริ่มฝึกทำเพราะครูเริ่มปล่อยคลิปละ คลิป2คลิป3คลิปแล้วก็คุยกันในคาบฝึกทำในคาบเลยลูก หนูจะเตรียมง่ายแล้วทีนี้เตรียมกระดาษรีไซเคิล หรือว่าเตรียม กระดาษธรรมดากระดาษสีหรือว่า เยอะแยะหนูทำได้ง่ายเพราะกุหลาบไม่จำเป็นต้องการความยืดหยุ่นและเราไม่ได้บิดอะไรนะคะงั้นเราเตรียมได้แล้วก็พอ23ครูก็ให้ปฏิบัติอีก30ก็ให้อีกครั้งหนึ่ง ครูจะเริ่มให้หนูโชว์การทำจริงๆต้นกันยา และพอตรงกลางกันยานั้นน่ะ ทีนี้เริ่มทั้งสอบทั้งเก็บทั้งอะไรตรงนั้น ครูจะตัดเกรดหนูก่อนปลายกันยาแน่นอนนะลูกนะ โอเคเราเข้าใจตรงกันแล้วนะเหลืองานชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้ใครมีอะไรจะถามบ้าง ถามได้เลยค่ะ มีอะไรจะถามได้ถามได้เลยลูก
ครูคะ
ว่า
มะลิที่ให้แม่อะค่ะถ้าหนูส่งครูเป็นรูปได้ไหมคะ ให้แบบตอนยื่นให้แม่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องเป็นวิดีโอ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่เป็นคลิปอ่ะ ไม่อยากโชว์แม่
ไม่ค่ะ ไม่อยากทำคลิป
ทำไมอ่ะ ใครๆก็อยากโชว์แม่อยากโชว์ตอนให้อะไรแบบนี้
ค่ะ
เขินแม่อาจารย์เขินแม่
คืนแม่
มันเขินครู
ครูยังไงหนูพูดมาที่ครูอยากรู้ความในใจ เขินไม่อยากพูดอย่างนั้นเหรอกลัวออกสื่ออย่างนั้นเหรอแล้วแต่จินตนาการเอง
ใช่ค่ะ
สื่อให้ครูรู้กันแล้วกันว่าได้ให้แม่แล้ว แล้วถ้าของใครแม่ตอบมาเป็นแชทเป็นคำพูดเป็นอักษรอะไรได้ยิ่งดีนะลูกนะครูว่าแม่ต้องตอบบ้างอะนะ ลูกพ่อแม่สมัยนี้ทันสมัยจะตายบางคนวิดีโอคอลบางคนแชทกับลูกบางคนอะไรเยอะแยะนะ แล้วแต่ลูกอันนี้แล้วแต่ดีไซน์ออกลูกนะว่าลูกจะทำยังไง ทีนี้มีอะไรจะถามอีกไหมคะ ยังเหลือมาโนดคนเดียวนะเอาไงนี้มาโนดนี่ เพราะตอนนี้ครูต้องลง
ตามแล้วนะครูผมตามให้แล้วนะ ไม่เห็นมันตอบผม
ห้ องนี้ครูเคยให้ใครเป็นหัวหน้ายังอะ
ศิวกรให้ศิวกร
ศิวกร ศิวกรฟังครูนะลูกนะลูกตามมาโนดด้วยแล้วก็ ตอนจำได้ไหมว่าครูสั่งว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวไปพิมพ์ในโน้ตนะลูกนะพิมพ์ในโน้ตให้รู้ว่ามีงานชิ้นสุดท้ายแล้ว16 ถึง 30 สิงหาคมทำดอกกุหลาบ ทีนี้ดอกกุหลาบครูจะไม่ระบุสี นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานลักษณะจินตนาการงานรีไซเคิลคือจะเป็นงานรีไซเคิลก็ได้งานสวยงามก็ได้งานจินตนาการแบบสร้างสรรค์ก็ได้ กุหลาบจะไม่เหมือนดอกมะลินะลูกนะ มะลิครูมีข้อจำกัดว่าต้องขาวต้องเป็นมะลิ แต่พอกุหลาบครูจะให้หนูเริ่มจินตนาการเริ่มสร้างสรรค์เริ่มสไตล์ของหนูแล้ว แต่มะลิต้องเป็นมะลิเพราะมันมีนัยยะว่า มันมีนัยยะว่าเราอ่ะจะต้องให้แม่ เพราะแม่ก็ต้องเป็นดอกมะลิ แต่กุหลาบเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ตรงไหนทำอะไรกับใครยังไงก็ได้ทีนี้ทำแล้วครูอยากให้เก็บ เพราะว่า ครูก็มองว่ายังมีความเป็นไปได้นะที่มันจะเบาลงเพราะดูยอดแล้วตอนนี้มันทรงๆแต่ว่าเทอมนี้ไม่น่าเป็นไปได้แล้วแต่เทอมหน้า
ทรง 14,000ไม่น่าได้เปิดหรอกจารย์
ใช่เข้าใจแต่ว่ามันก็ลดกว่า18,000แล้วไงลูก ทีนี้เมื่อ เพราะว่าเมื่อ
แต่คนตายก็ยังเป็นร้อยเหมือนเดิม
คนตายก็ยังเป็นร้อย คนตายที่มันยังเป็นร้อยเหตุผลตรงที่ว่าคนหนักอะมันยังเยอะไอ้คนที่หนักๆอะมันก็ทยอยตายเราต้องมีเหตุมีผลตรงนั้นทีนี้ไอ้ที่ครูมองว่ามันเป็นไปได้ที่จะเบาลงเพราะมันเบาลงจาก18,000 17,000ไง14,000ทีนี้ก็ครูเลยมองว่าไม่แน่เทอมหน้าทีนี้หนูเก็บไว้ก่อน เพราะว่าพวกหนูพอปีหน้าหนูขึ้นม.6 ใช่ไหมม.6 หนูยังต้องทำอะไรตรงนั้นเยอะนะลูกนะ ทีนี้
ไม่ได้ขึ้นหรอกจารย์ซ้ำชั้นครับปีนี้
<laughs> <laughs> ขอให้โชคดีนะลูกนะลูกอาจจะไม่ได้เจอครูที่โรงเรียนหรอกเพราะว่าครูเหลือเดือนกว่าๆเกษียณอายุราชการนะลูกนะ
ไอ้ยาเศร้าแล้ว
อืมไม่ต้องมาเศร้านะก็ครูสอนครูรีบสอนลูกเพราะอะไรเพราะว่าครูจะได้รีบตัดเกรดไงเพราะเดี๋ยวครูไม่กลัวไม่ทันกับ30 กันยานะลูกนะ
ครูเกิดวันเดียวกับผมเหรอ
โอเค เกิดยังไงอะ วันเดียวกับผม
ก็ครูเกษียณ30 กันยาเหรอ
ทุกคนต้องเกษียณวันที่30 กันยา ทุกคนไม่ว่าเกิดวันไหน
ทำไม
ถ้าจะปี
อาจารย์แล้วทำไมเขาต้องเกษียณวันที่30 กันยา
ถูกก็เขาวางกฎเกณฑ์ไว้แบบนั้นครบแต่ว่าอายุต้องครบ60 ปีด้วยนะอืม ต้องอายุครบ60
อืม
ปีแล้วก็ถึงเดือน30 กันยาก็คือเกษียณอายุราชการ โอเค
อ๋อ
ใครมีอะไรจะถามอีกไหมลูก
โอ้เศร้าเลยอาจารย์ อาจารย์